ไปไม่ได้ไปไม่ได้ แสดงว่ามีคนมาเที่ยวหลายอยู่เด้อเนาะเพิ่นมาขายของเนาะ โอ้มีแต่งามๆนั่นล่ะพุ่นน่ะ
โอ้ถูกของงามจัง เมื่อจากบ้านเลย
น่ะ
อ้าวก็ อ้าวก็แล้วแต่คนนะฮะ
มันก็ขึ้นทุกรถล่ะ
อู้เห็นเบิ่งเสียยาวนะ
ทุกหมด
ซื้อเสีย ซื้อเสียได้บ่ต้องอันนั้น บ่ต้อง โอ้ยสีงามจังอีสองซื้อมาให้ยังไม่ได้นุ่งจังซี่เดี๋ยวนี้
นี่ แต่ผูกติเอาตะขอซั่น
อีสองซื้อมาให้หลายหลายส่วนใกล้ๆสินะ บ่ได้นุ่ง
มาทำบุญกฐิน
มา มอขอที่นี่เตลิดมาทำบุญจ้ะ เตลิดมาเล่น คนมาเที่ยวหลายบ่คะน่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็หลายครับวัน ถ้าวันธรรมดาก็เรื่อยๆนะครับ
มาเรื่อยๆล่ะว่าติ
แม่นเพราะว่า
ก็ขายของพอได้อยู่เนาะเนี่ยเนาะ
ได้อยู่ครับ เป็นของกินแล้วกัน
ก็ไปเรื่อยๆแล้วว่าติ
แต่ก็ดีแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปไกลบ่ได้นี่ไกล
แม่นอยู่ค่ะยังหลุดอยู่
ขายนำบ้าน ขายอยู่นำบ้าน
เขาเอิ้นวัดนี่หยังก่อนน่ะ
วัดทุ่งเศรษฐีจ้ะ หลวงพ่อองค์ดำ มาหันเขาเจ้าก็ถือเลขเด้ เก้าอันหาเก้าตัวนี้มันอันเนาะ
อันนั้นนี่มันห่างเหรอ
ปลาไหลเผือกจ้ะ
โอ้เห็นในเฟซนี่ล่ะ
ปวดหลังปวดเอวบำรุงกำลังขับสารพิษในร่างกาย
ขอถ่ายหน่อย
อันนี้หักนี่นะ
ถ่ายไปเบิ่ง
เรียนคณะได้หรอแม่
บ่ได้เรียนถ้าจ้าเพิ่นมาติวอหย่างก็ติวอหย่างของเพิ่นนี่ล่ะ บ่ทันได้ เพิ่งจะอยู่ม.5เพิ่นเลยมาติวก็เลยพากันมาเอาเด็กน้องมาหลายคนเด็กก็เลยมาส่ง
อยู่จักมื้อเดี๋ยวนี้
ติวอันม.5นี่ติวสองมือว่าซั่น ติวมืออื่นพร้อมมาซั่นไหม มีแต่งามๆเนาะ
เดี๋ยวคิวมันหักปูใจก็ได้
มันนั่งนะ
อย่าเดี๋ยวมันคิวมันหักปูใจก็ได้
มีแต่งามๆ มาเลาะเสื้อซื้อแนวกินจ้ะ พอได้ขายบ่คะน่ะ
พอได้ขายค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
จ้า
โทษนะคะเดี๋ยวให้ดูข้างล่างค่ะ
เอ้า ทำไมไม่เปิด
จ้า นี่แหละ
เราก็ไม่ได้มีแค่นี้ ไม่เอา
วัดทุ่งเศรษฐีสิ
เอานี้ ไม่เอานี่ดิ แสดงอะไร
โอ้ งวดนี้เอาอีกทีนี่
เอาอันเนี้ย
อันไหนนี่เหรอยาวนี่เหรอ
ยำรวมกันนะคะ
ไม่ไม่ไม่ กี่ไม้อย่างยำให้หรือว่ายำให้ทุกอัน
ยำให้ทุกอันค่ะ ไม่ได้เกี่ยงว่ากี่ไม้
ของยายของยายนี่เอา
เอายำ
นี่ยำใส่กันนะสามไม้นี่นะ
สามไม้ยำใส่กันเนาะ
ไปกินของคนอันนี้คนเดียว
จ้า อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
พอพอ
จ้า
บ่ บ่ บ่เอานี่
เดี๋ยวจะให้แน่นอน
จ้า เดี๋ยวยำให้
เอาเมื่อกี้ที่พ่อน้องพลอยอยู่แถวๆนี้เหมือนติ
ไม่กินเราด้วย ก็ต้องมีรถ
นั่นล่ะ ก้อยไปจาก
ป้าป้าเดี๋ยวนี้
อ๋อ น้ำยำรสเด็ดใช่ไหม เหมือนข้าว
แครอทไม่ได้นั่นลืม
โอ้ ใช่ใช่ใช่ มันต้องมีแครอทเส้น
จับนั่นจับนี่ เอ้า ลืมแครอทเนี่ย มาถึงบ้าน
ใส่ถ้วยเลย กินเลย